สบายดีสบายดีทุกคนวันนี้บาโต้ก็จะพาทุกคน อ่าไปเยี่ยมยาม สนามของ ลุงเองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยววันนี้บาโต้จะพาทุกคนเข้าไปเบิ่ง อ่าทางในว่าลุงเขาเจ้าเฮ็ดเวียกหยังอยู่แล้วก็อ่าสนามบอลอยู่เขาเจ้าเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งกันเลย ทางไปก็ประมาณนี้เลยแต่ว่าอ่า อ๋อแต่ว่าเรามาได้ ระยะหนึงแล้วมาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว แยกแยกจากทาง ใหญ่มากก็เข้าประมาณนี้เลยทางเข้า มานี้ก็จะเป็นสวนงัว บ้านบ้านที่อยู่ฝั่งนั้นทุกคนเดียว เราจะพา เข้าไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวนี้ก็เป็นบรรยากาศยาม ตอนเช้าเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงครึ่ง ประมาณประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไป เบิ่งว่าเขาเจ้า วันนี้นั้นเขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกหยังแล้วก็อ่าบอนอยู่เขาเจ้าเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ งัวลุงก็จะอยู่บนนี้ทุกคน งัวลุงกินหญ้าอยู่ทางนี้ นี่ก็เป็นหน้าตาสนามของลุง เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งกันเลย นี่ก็มีแต่นักงู นี่ก็จะเป็นรถซิ่งของอ่าเอาเองทุกคน เพราะเมื่อกี้เช้าพ่อแม่มาก่อน เดี๋ยวนี้เขามานำหลัง โอเคทุกคนในบ้านของอ่าลุงก็ประมาณนี้เลยทุกคนบรรยากาศก็ถือว่าคักเลยตอนเช้านี้ อยู่กับอ่าธรรมศาสตร์แบบนี้เลยทุกคน อยู่กับธรรมศาสตร์แบบนี้เลย เก้านี่ อยู่ทางนี้นี่งูอ่าลุงเขาเจ้าจะเลี้ยง งัวแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงม้าทุกคนเดี๋ยวอ่า เราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งกันเลย บรรยากาศทางหวานวันนี้ก็ถือว่าคักทุกคน เดี๋ยวทางนี้ลุงจะ เฮ็ดเป็นคอกไก่ของหมูอยู่เดี๋ยวว่าบ่โตจะพาทุกคนลงไปเบิ่งว่าจะมีหมูอยู่จักตัวนะทุกคนเนาะ กินยังไหมฮะ นี่ทุกคนไก่ไก่ลุงก็ไล่ทุกคน เดี๋ยวจะเบิ่งว่าจะมีหมูอยู่จักตัวทุกคน นี่หมูก็มีหนึ่งตัวห้ามเลยทุกคนหมูหมูหมูอยู่ทางนี้ สองตัว สามตัวทุกคน มีไก่นำ แต่ก่อนนี้อ่า มีหมูหลายเด้ทุกคน สนามลุงวันนี้แต่ก่อนนี้มีหมูหลายแต่ว่าอ่าเจอ วิกฤตเป็นหมูเป็นโรคแล้วก็เลยจ้างไปหมดลุงก็หาก็เอามาเลี้ยงได้ประมาณสามตัวนี้ทุกคนหาก็เอามาเลี้ยงได้สามตัว แต่ก่อนอยู่คอกแบบนี้เต็มเออทุกคนคอกนั้นก็มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราบ่มีแล้วทุกคน อยู่วันนี้ก็จะเป็นคอกงัวทุกคนเป็นคอกงัว แล้วก็ อ่าคอกหมู แล้วก็คอกไก่แล้วก็มีเราเข้านำทุกคน บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าคักขนาดเลยเย็นเลยทุกคน มีป่าไม้ธรรมชาติแล้วก็มีให้น้ำ น้ำที่ลุงใช้เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นน้ำห้างดินทุกคน น้ำห้างดินแบบนี้เลย ต่อกันยาวขึ้นไปถึงเลยแบบวิธีดั้งเดิมแบบโบราณเขาเจ้าจะเฮ็ดแบบนี้แต่ก่อนบ่มีท่อน้ำเขาเจ้าจะเฮ็ดแบบนี้ทุกคน อยู่สนามตัวนี้ก็มีสองครัวเรือนทุกคนครัวเรือนที่หนึ่งก็แม่นของลุงทุกคน แม่นของลุงแล้วก็ครัวเรือนที่สองแม่นของอ่าเอื้อย เอื้อยนี่ก็แม่นลูกสาวของลุงเองทุกคนมาอยู่นำ ลุงอยู่นี่ บรรยากาศก็ถือว่าดีขนาดเลยเสียงนกเสียงหนู นี่เลยทุกคนเป็นจักรโบราณอ่าจักรปั่นข้าวแบบโบราณก็แบบนี้เลยทุกคนเดี๋ยว อ่าขอตัวจะพาทุกคน ลองเบิ่งว่าเป็นแบบใด แบบนี้เลยทุกคน อันนี้ก็เป็นจักรของอ่า พ่อเฒ่าทุกคนจักรของพ่อเฒ่าเราลุงเอามาใช้อยู่นี่ แต่ปัจจุบันนี้เขาจะจะบ่ใช้แบบนี้เลยเขาจะจะใช้เป็นเครื่องจักรเอา แบบวิธีดั้งเดิมแบบโบราณนี้เขาจะเอาอย่างบ่มีเขาจะเอาตัวนี้ ใส่เอาแต่ก่อนได้ยินอ่าพ่อ พ่อเฒ่าเพิ่นเว้าปันฟังว่าอ่าเอางัวเอางัวเล็กมาทุกคน สมัยแต่ก่อนสมัยที่ว่ายังบ่ทันมีเครื่องจักรแบบทันสมัยเขาจะจะใช้แบบนี้เลย จุดกำเนิดของ น้ำห้างลินตัวนี้ก็อยู่บนนี้เลยทุกคน ลุงลุงเขาเจ้าจะใช้เป็นน้ำตัวนี้วันนี้จะเป็นน้ำตกตันได้นึง เดี๋ยวอ่า เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบิ้งครัวเฮือนที่ช่องก็คือครัวเฮือนของเอื้อนเองเดี๋ยว จะพาทุกคนเข้าไปเบิ้ง วันนี้จะเป็นภูขึ้นไปเลย คืออันนี้ก็เป็น ห้างก็มีลูกไก่ ไก่ทั้งนึงแล้วก็มีบอนใส่ฟืนเรียกว่าอ่า เอ้ยเอ้ยเขาจะเอาห้าก็ย้ายมาอยู่นี้ ยังบ่ทันได้ดนห้าก็ ย้ายมาได้จัง ประมาณสองสามเดือนนี่ทุกคน ประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถจักร อยู่แบบนี้ก็ อยู่ติดกับสวนงัวแล้วก็ ธรรมศาสตร์ งัวจะอยู่ถึงคนทุน งัวจะอยู่ถึง ถึงเลย มันนี่จะเป็นสวนงัวสวนงัวลุงทางนี้ก็กว้างเลยทุกคน ก็กว้างเติบอยู่เลย มีกี่ต้นจ้า น้อง น้องสายเพิ่นมาห้างงัวทุกคน อันนี้ก็เป็นน้องสายของอ่า ตัวเองแบบลุงอาลูกน้องกัน เป็นลูกของลุง น้องสายเพิ่นไว้บอกว่ามาซอกตามห้างงัวงัวอ่าห้ากระลุห้าก็เกิดลูกไหม อย่าอย่าเสียงตอนเจ้นะ อย่าเสียงตอน ยอมห้ามึงไปซะ กูหมังปะ อันนี้ให้มึงไปซะ
มีมาจุดเก้า
มึงอย่าชู้ตา
จะฟังเข้า
อ่ะ
เปิด
อ่าเดี๋ยวนี้บาโต้ก็พาทุกคนมาเยี่ยมยามเบิ่งสนามของลุงอ่าสนามของลุงก็ถือว่าคักทุกคนอยู่อ่ากับธรรมชาติแล้วก็อยู่นำสัตว์เลี้ยงน้ำก็ใช้เป็นน้ำห้างดินก็ถือว่าธรรมชาติคักขนาดเลยทุกคนอ่ามาวันนี้ก็ต้องได้อำลาไปจากอ่าทุกคนทุกท่านไปอ่าสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดบนใดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี